สวัสดีจากสถานีรถไฟเมืองบาเซิลสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เผื่อเพื่อนๆที่จะมาท่องเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็มาต่อรถไฟที่สถานีรถไฟบาเซิลนะครับ มิโกข้างหน้าคือซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ไปทางด้านซ้ายมือจะเป็น สถานที่สำหรับขายตั๋วนะครับเคาน์เตอร์ขายตั๋วนะครับ ด้านขวานะครับ มิโกเหมือนกัน take away กินน้ำกินอะไรนะครับ แถวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าจะแลกเงินสำหรับไปที่ฝรั่งเศสนะครับ อันนี้เป็น ที่สำหรับแลกเงินนะครับของสถานีรถไฟนะครับ change ตรงนี้นะครับ มีอัตราแลกเปลี่ยนให้ดู อยู่ตรงนี้นะครับ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ก็มาแลกเปลี่ยนเงินได้เป็นยูโรเป็นเงินฟรัง อะไรแถวนี้ได้นะครับ ตู้กดเงินก็อยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังมี ร้านอาหารเผื่อหิวนะครับ ก็ซื้อกินได้แถวนี้นะครับ